สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มอะไรก็ไม่รู้เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาอย่างที่ทุกคนทราบทราบกันครับว่าตอนนี้ช่วงนี้ผมแบบลงคลิป Golden Spatula นะครับผมก็คือแบบเหมือนกับเขาอะเรามาจ้างเราเป็น เค โอ แอล นะครับผมแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพอผมเล่นไปเล่นมาเว้ยทุกคนเกมสนุกเออคือคือเกมอันนี้แบบพูดแบบไม่คลิปเนี้ยไม่มีสปอนเพราะว่ามีร้านผมอยู่แล้วนะครับมีร้านผมขึ้นโลโก้ได้คือคลิปนี้แบบไม่ไม่สปอนเลยนะ no spon เลยนะคือหลังจากผมเล่นไปสักพักเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบเว้ยเออมันเป็นเกมที่สนุกนะครับคือมันเป็นเกมที่แบบว่าใช้สมองแล้วก็ใช้การบริหารทรัพยากรที่มีณตานั้นๆให้ได้สูงสุดนึกออกปะ คือเปรียบเสมือนเราเป็นเชฟทุกคนแล้วเราก็มีวัตถุดิบนู่นนี่นี่นั่นมาเราก็ต้องสามารถปรุงปรุงวัตถุดิบเนี่ยเพื่อไปแข่งกับอีกเจ็ดคนที่เหลือใครที่แบบว่าทำอร่อยได้อันดับหนึ่งก็ชนะไปสี่อันดับแรกก็ถือว่าชนะแล้วนะครับผมซึ่งมันเป็นเกมที่แบบโอเคและที่สำคัญคือมันไม่ pay to win เว้ยทุกคนแต่ว่าผมยังติดนิดนึงนะครับผมในฐานะแบบผู้ประกอบการร้านเติมเกมนะครับผมบอกตรงนี้ว่าจริงๆอ่ะ คือผมพยายามหาช่องทางในการเติม Golden Spatula เหมือนกันนะครับโดยใช้ระบบ ยู ไอ ดี นะไม่ใช้ ไอ ดี Pass เพราะว่ามันมีความเสี่ยงหลายๆอย่างนะครับผมซึ่งยังหาไม่เจอทุกคนคือผมอ่ะก็อยากให้เกมนี้มาฮิตเป็นมหาชนเหมือนกันนะคืออันนี้ผมแบบบอกไปถึงเจ้าของเกมหรือว่า ใครที่นำเข้ามาก็แล้วแต่นะคือถ้าเกิดว่าคุณเปิดให้ตลาด reseller หรือว่าแบบพ่อค้าแบบผมเนี่ยเข้าไปครับ คุณจะแบบเหมือนกับว่าคืออย่างน้อยแบบคุณมี เค โอ แอล ใช่ป่ะแล้ว เค โอ แอล ถ้าเกิดว่าจะเล่นเกมยาวๆอ่ะเขาก็ต้องมีรายได้ถูกป่ะรายได้หนึ่งทางของแบบอินฟลูอะไรเงี้ยนอกจากเกมโดยตรงก็จะเป็นพวกสปอนเซอร์ร้านเติมเกมนี่แหละครับ มันเสียดายเสียดายเกมนี้ที่เขายังไม่เปิดนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรคือในเมื่อเกมมันสนุกเว้ยทุกคนแล้วก็เขาก็จ่ายตังค์มาจ้างผมไปบ้างแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะต้องตอบแทนกลับคืนมาให้เกมวันนี้ผมจะกดแพ็ค สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ดูซิว่าแบบผมจะได้ชิบิตัวไหนไปสู้กับ เค โอ แอล ท่านอื่นไปกดไปก่อนเลยครับผม เรียบร้อยครับผมตังหายไปแล้วมั้งเนี่ยอ่าโอเค Payment Successful ครับผมเด้งขึ้นมา อ่ะวันนี้ผมมีอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญทองนะครับผมอ่ะคือ พอเกมมันดีอ่ะทุกคนผมก็เต็มที่ที่จะสนับสนุนนะเวลาคุณจะสุ่มชิบินะชิบิคือตัวที่แบบว่าเดินเดินเล่นในสนามนะครับผมให้คุณเข้ามาที่กาชาตรงนี้นะแล้วก็ตรง Eternal Relic นะครับผมซึ่งมันก็จะมีชิบิหลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งไอตัวเนี้ยผมว่ามันสวยแต่ผมว่ามันจะแพงไปวันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนนะครับผมชิบิปาร์ตี้อะไรตรงนี้นะครับปาร์ตี้มิดฟอร์จูนครับผมได้คิคุแต่ว่าแบบผมว่าน่าจะควรจะต้องจับต้องได้นะ สามพัน มาผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสักแค่ไหนนะครับไอชิบิหนึ่งตัวเนี่ยที่เขาใช้ใช้กันนะครับผมซึ่งการสุ่มชิบิเนี่ยเวลาสุ่มมาเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณจะได้ฉาดตัวนี้สีน้ำเงินนะที่ผมเช็คติ๊กๆไว้นะครับ คือถ้าสุ่มคุณสุ่ม หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ย จะได้ทั้งหมด อ่า การันตีอยู่ที่ หกสิบ shard นึกออกปะ แต่ว่า หนึ่งร้อย ครั้งก็คือมีโอกาสได้ shard หนึ่งร้อย อีก หนึ่งร้อย ครั้งอ่ะ ซึ่งมันก็ควรจะได้มากกว่าหนึ่งมั้งดิวะ ใช่ไหม นี่คือผมสุ่มฟรีมาสิบ มาเท่าไหร่กี่ครั้งไม่รู้ ห้าครั้งนะทุกคน ห้าครั้ง เออ แล้วก็ตอนนี้ shard ผมมีอยู่ สิบเอ็ด เดี๋ยวผมขออนุญาตกดไปแบบทีละสิบก่อนนะ อ่า เดี๋ยวขอข้ามแอนิเมชันก่อนนะครับผม เริ่มด้วย เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ เริ่มเริ่มไป ลุย โอ้ย อะไรอ่ะ คอกี้มิสไซหนึ่ง star อ่า shard นะครับผม สาม สี่ อุ้ย ห้า โอ้โห อุ้ย เกินมะเนี่ย ยัง ยัง โอเค พอสม ผมสุ่มไปห้าปุ๊บเนี่ย ผมก็จะได้รับตรง อ๋อ มันจะเด้งเข้าไปเลย โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอสุ่มขยับเป็นทีละสิบนะครับผม อ่ะ ไปกันดู ตอนนี้ผมมีอยู่กี่ shard แล้ววะเนี่ย สิบเก้า นะครับผม ขอไปทีละสิบ นี่ มาดู Effect ตอนสุ่มด้วย โอ้โห เป็นการวนแล้วก็แตกบั๊กเข้าไปครับ ได้กรอบแล้วก็ได้ shard อีกประมาณ ก็หลากหลายอันอยู่เหมือนกันนะ ครั้งละสิบเหรอ อ่า ขออนุญาตบวกเลย สิบ สอง สิบสาม สิบสี่ เออ สิบสาม สิบสาม นะ บวกเลขผิดมาเนี่ย เออ สิบสาม นะครับผม แล้วก็มีกรอบ อันนี้ไม่รู้เลยว่าแพงไม่แพงอะไรไงนะ แต่คิดว่ามันก็คือกรอบอะ แล้วก็นี้เป็น Effect อะไรไม่รู้นะครับผม อ่ะ โอเค อืม ขออนุญาตไปต่อครับผม ลุย ลุยยาวๆ ลุยยาวๆ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตไอ้นี่ดีกว่า skip แอนิเมชันดีกว่า ไปครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ สามสิบ ลุย อ่า Effect อะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเค แต่ไม่ ผมจะต้องใช้แบบตัวที่แบบตึงอ่ะ นึกออกปะ สามสิบแล้วมั้ง โอเค สามห้าแล้วได้ยังไงวะเนี่ย งงแล้วเนี่ย สี่สิบแล้วแหละ อ่ะ ไปห้าสิบ เอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะ I'm back คืออะไร อีโมจิ ใช่ไหม อ่า น่าจะ อีโมจิ นะครับผม อันนี้ก็ I feel like I could fall asleep นะครับผม ง่วงนะ ไป ไปกันต่อ โอ้โห มันไม่มีบอกอะไรเลยนะครับผม ไป ห้าสิบ เฮ้ย หกสิบ ข้ามแอนิเมชันนะ ไอคอน chibi โพคิเลียน อะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย อันนี้ อีโมจิ เหมือนกัน ไนฮิส คือ ตายแล้ว จะอยู่ไหมเนี่ย จะอยู่ไหมเนี่ย แต่ต้องอยู่แหละนะ ควรจะต้องอยู่นะ ผมได้ร้อยสิบแล้ว ไปกันต่อ คืออะไรวะ คืออะไร chibi ก็อต ไอคอน เป็นไอคอนนะ น่าจะยังไม่ใช่ chibi จริงนะ เออ ไม่รู้เลยว่า chibi จะแตกให้ผมไหม ผมเติมเกมครั้งแรกนะเว้ย ควร ควรต้องให้ป่ะ ฮะ Riot Riot เรา เรามาทำการตลาดด้วยกัน เราต้องได้ เออ กาวินไอคอนนะครับผมอ่าได้เป็นตัว น่าจะรูปโปรไฟล์นะไอคอนนะ โอเคอุ๊ยอันนี้ได้สอง star แล้วเหรอเนี่ยออมเล็ตโอ้โหโอ้โหเลิศเลิศเลิศอ่ะไปผมมี Effect เล่นแล้วนะ ไปครั้งที่เก้าสิบ กรอบกรอบซ้ำได้อะไรปะเนี่ย
ว้าว
จะได้ลูกลูกแก้วอะไรมาปลอบใจปะเนี่ยฮะ โอเค ไปครั้งที่ หนึ่งร้อยนะเข้าใจว่าหนึ่งร้อยโอเค ไปลุย โอ้โหของเกลือเขาก็แอบเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเกมนี้นะอ่ะไป หนึ่งร้อยครั้งแล้วก็ไอตัวนี้มันจะรีใหม่นะครับหนึ่งร้อยครั้งผมกดไป ได้ทั้งหมดคือหนึ่งร้อยแปดสิบ shard นะ โอ้ my god ผมต้องการเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดร้อย shard เข้าใจว่าอ่ะผมกดทีละร้อยครั้งไปเลยนะครับผม พอไหมเนี่ย ร้อยครั้งนะร้อยครั้งนะแตกนะไปลุย สองหมื่น กดคลิกละกี่บาทวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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  chibi ไอคอนอีกแล้วเหรอ นึกว่ากาวิน cutie icon ไอคอนไอคอนไอคอนอือแล้วนี่คืออะไร chibi จัก chat bubble อ่านี่เป็น chat bubble ร้อยสามสิบคือเกลือเหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ย โอเคแล้วก็ได้อีกหกสิบเป็นผมได้ร้อยเก้าสิบ ครึ่งทางเองเหรอเนี่ยสองหมื่นนุ้ยสองหมื่นกาชานุ้ยเมียจะด่าไหมวะ ไม่ต้องไม่ต้องรู้นะทุกคนคลิปนี้ต้องเงียบๆไว้เงียบไว้เมียเล่นเล่นกับลูกอยู่ละ เงียบเลย เงียบเลยคอปมิดไซสาม star เลย โอ้โห Effect ผมแน่นเกินไปไหมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจอย่าสั่นใจอย่าสั่นเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรมันบอกว่าเฮ้ยคุณสามารถแลกได้ไม่ผมผมจะแลกchibiอะดิ ผมมีไม่ถึงอะดิ อ่ะโอเคผมยังสุ่มทีละสิบได้อยู่นะ ไปคิดว่าพอนะ เดี๋ยวข้ามแอนิเมชันดีกว่าครับ โอ้อันนี้ได้ shard เยอะหน่อยได้สิบนะครับผม อ่าแต่จริงๆค่อยๆสุ่มฟรีไปอีกก็ได้นะครับอ่ะผมว่าน่าจะพอนะ ไป ลุย อันนี้มันคือพยายามบอกว่าแลกไหมแลกฉันไหม อีกห้าสิบนะครับผมไป โหเกลือเค็มๆ เค็มจัดนะครับผม อ่าไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อผมรักเกมนี้ ผมรักเกมนี้ผมต้องสนับสนุนเขา โอ้โห หกร้อยเก้าสิบเอ็ดน้ำตาน้ำตาลื้น อ่ะไป ลุย เรียบร้อย เรียบร้อย มา คราวนี้ผมจะต้องเอาไอ้ shard เนี่ย เจ็ดร้อย อันเนี่ยครับ ผมจะต้องไปแลกนะ ก็ต้องแลกตรงนี้ แล้วก็ redeem ใช่ไหม ใช่ โอ้โห ซี อี โอ เข้ามาจุ๊บหนึ่งทีด้วยแหละ redeem unlock โอ้ my god มันมีหลาย star ด้วยเหรอ โอ้โห มันมีแบบหลายดาวเนี่ยทุกคน เออโอ้โห มันนี่เพิ่ง unlock ไปดาวเดียวเหรอเนี่ย จริงปะเนี่ย ฟิวเลย อัญเชิญ โอ้ my god มันมีหลายดาวอีกเหรอ Mystic ผมต้อง use now ผมต้อง use now เท่านั้นนะครับผม อ่ะ ไป preview จิบิที่ตัวเองมีดีกว่านะครับผม อ่ะ คือเวลามีจิบิไว้ทุกคน มันก็จะมีความน่ารักอยู่สี่ท่านะฮะ นี่ท่าหนึ่งครับ ยิงเข้าไป นี่ขี่เรือ อันนี้คือผมได้ใช้ได้เลยไหม เข้าใจว่าได้นะ นี่ถ่ายรูปแชะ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 นะครับผม นี่ส่งอีโมจิไป อันที่สามเป็นอะไร ยิงครับปงฮู้อันที่สี่เป็นไง เดาะลูกบอลหนึ่งสองสามยิงลูกบอลไปดิ โอ้โห แล้วก็สำคัญของ จี บี คือการทำ damage ใส่คู่ต่อสู้ ว้าว คือผมต้องผมต้องเอาระเบิดลูกนี้ไปลงที่ช่องอิโนรินให้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ผมต้องมีผมต้องมีช็อตนี้ นี่เวลาจังหวะปิด จังหวะปิด ปิดสกอร์พวกสตรีมเมอร์ทั้งหลายแหละผมต้องมี ผมต้องมีนะครับผม อ่ะ เลิศเลิศนะทุกคน สรุป สรุปวันนี้ที่เราเสียกันไป สามพันสองร้อย บาทเนี่ย อันนี้คือยังมีทอน ยังมีทอน ก็คือได้จีบิหนึ่งตัว ก็ ก็เหมือน skin เกมอื่นๆอ่ะ เออ ทุกคนมันคือ pay to win ล้วนๆนะครับ นี่ top up for reward นะครับ เวลากดเข้าอีเวนต์ของเกมนี้คือตรงคำว่าอีเวนต์นะ เดี๋ยวชี้ให้นะครับ แล้วก็ top up for reward นะ ก็เก็บได้หมดเลยมั้ง ใช่ไหม อันนี้ได้อะไรมั้งอ่ะ อ่ะ ลองเก็บดูนะครับผม อุ๊ย ได้อะไรอ่ะ สนามใหม่เหรอ ผมต้องใช้ ผมต้องใช้สนามใหม่ โอ้ my god แล้วก็ Effect Mega Shimmer Rocket นะครับผม แล้ว Cyber City Emblem Box นะครับผม คือมันคือนี่เว้ยทุกคน มันคือ skin ของตัว ตัวของเราอะนึกออกปะ นี่ Exclusive ผมต้องใช้อันนี้ ผมต้องใช้อันนี้
ตอนนี้ได้เวลาออกเดินถ้ำแล้วเอาไป
นี่ โอ้โห ระเบิด อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ใช้ ใช้ ต้องใช้ ต้องใช้ อ่า แล้วขอดู arena ดิ นี่ ผมต้องใช้นี้ ผมต้องใช้นี้ โอ้โห เฮ้ย ทุกคน สามพัน ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ my god สีหวาน เลิศ เลิศ ผมต้องใช้อันนี้นะครับผม หมด หมดจริงๆนะครับผมก็สนับสนุน สนับสนุน ผมบอกแล้ว อะไรที่ดีก็สนับสนุนนะครับ แต่เปิดโอกาสให้ reseller น้อยๆ ได้เข้าตลาดเถอะ คือผมอยากเล่นยาวจริงๆนะ เออ ถ้าแบบไม่นับโปรโมทนะ คือมันเป็นเกมที่แบบสนุกแล้วก็ได้บริหารทรัพยากรในชีวิต คือถ้าคุณเล่น Golden Spatula เก่งในชีวิตคุณจะ manage อะไรได้แบบ easy มากๆนะครับผมก็มาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ โอเควันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ว้าว